สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรากำลังเดินทางไปอำเภอเรณูนะคะ เมืองคนงามแห่งเรณูนครจ้า ขับรถชมวิวจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปชมบ้านเมืองเขานะคะ บ้านเมืองแบบเป็นบ้านเมืองเก่านะคะ สวยมากๆ จ้า ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ทุกคน มาเด้อ สิพาไปเมืองเรณูจ้าเพื่อนๆ เมืองเรณูเมืองคนงาม สวยงามมากๆ เลยนะคะ บ้านเมืองเขา ขับชมไปเรื่อยๆ นะเพื่อนๆ ถึงแล้วจ้า เมืองเรณู เรณูนคร เป็นบ้านเมืองที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ เป็นบ้านสมัยก่อน ชั้นเดียว พอดีมาธุระค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ชมนะคะ บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ติดๆ กันแบบนี้เนาะ คล้ายๆ จะเป็นทรงลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เกือบทุกหลังเลยจ้า เป็นเมืองที่เงียบสงบนะคะเพื่อนๆ มีพระธาตุเรณูจ้า ถ้าใครผ่านมาทางนครพนมก็แวะกราบไหว้ได้นะคะ องค์พระธาตุเรณูจ้าเพื่อนๆ บ้านเมืองเขาก็ประมาณนี้แหละจ้า เดี๋ยวพาชมเมืองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำธุระจ้ะเพื่อนๆ เป็นบ้านเมืองที่สงบนะคะ ขึ้นชื่อดังในผ้าทอมือนะคะ อำเภอเรณู ถิ่นภูไทยจ้ะเพื่อนๆ
เป็นภูไทยไหม
สวยงามไหมคะ ฮักนะเมืองเรณูนครจ้า เรณูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง เพื่อนๆเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ เพลงนี้เพราะมากเลยนะคะ เรณูนครจ้า โอเคนะคะเพื่อนๆ ใกล้ถึงที่หมายแล้วจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า
จ้า